ในวันที่ลำบากจะหยิบยืมใครสักบาทยังยากหนอ ถ้าวันนี้ยังมีแรงมีกำลังดีพอ จงอย่าท้อ ขยันหารักษาไว้ใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือย ถึงวันที่ลำบากจริงๆ หลายคนก็คงเคยผ่านมาแล้ว วันที่มันลำบากจริงๆ จะหยิบยืมใครสักร้อยสองร้อยเขายังไม่มั่นใจ ว่าเราจะคืนเขาได้ไหม จะมีน้ำยาจะมีน้ำหน้า หาเงินคืนเขาได้ไหม ในวันที่ลำบากจริงๆ จะหยิบยืมใครสักบาทสองบาทยังยากหนอ ถ้าวันนี้กำลังร่างกายยังดีพอ ก็อย่าท้อ พยายามขยันหารักษาไว้คบเพื่อนดีไว้ และอย่าใช้จ่าย ให้มันฟุ่มเฟือยจนเกินเหตุ อย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ ว่าวันนี้นะเราทุกคน มีวิบากกรรมเก่าบางอย่างที่ทำให้เราขยันเท่าไหร่ก็ไม่รวยหรอก แต่มันก็ไม่ได้อดตาย ถ้าหากว่าเราขยันหารักษาไว้ คบเพื่อนดีให้มากมาย และอย่าใช้จ่ายให้ฟุ่มเฟือย อย่างน้อยๆสักสี่ข้อ รู้จักประมาณตน ว่าวันนี้นะเราหาได้เท่าไหร่ และควรจะต้องใช้จ่ายยังไงแบบไหน มันมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะ ที่ทำให้เงินรั่วด้วยเพียงแค่ปลายนิ้วในคลิกเดียว ในการที่จะใช้จ่ายทางออนไลน์มากมายง่ายดายจริงๆ ฉะนั้นถ้าวันนี้นะเราท่านทั้งหลายรู้สึกว่าช่องรั่วของชีวิตรูมันใหญ่เกินไป ก็พยายามอย่าให้ช่องรั่วมันรั่วเยอะ นะให้รายรับมากกว่ารายจ่ายให้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น ให้รายรับอย่าท่วม ให้รายจ่ายอย่าท่วมรายรับ นะให้รายรับเนี่ยท่วมรายจ่ายเข้าไว้ ยังไงเสียในวันที่เราลำบาก บางคนเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นเราอยู่ในสายตาจริงๆก็ได้ เพราะเขากลัวเราจะหยิบยืมเงินของเขามากมายเกินไป สุดท้าย คนที่เคยเอ่ยปากไว้ว่าจะช่วยเหลือได้ ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือได้จริงๆ จึงขอเจริญพรเป็นกำลังใจวันนี้ ขอให้ใช้ชีวิตด้วยดี มีความสุข มีทรัพย์ใช้ อย่าขาดมือทุกคนทุกคน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง